ส่องแอร์พอร์ตลุคของแอลลี่-อชิรญา นิติพนในโททัลลุคด้วยแฟชั่นแบรนด์ CHANEL เตรียมพร้อมออกเดินทางสู่เมือง GRASSE ประเทศฝรั่งเศส เพื่อร่วมทริปเอ็กซ์คลูซีฟท่ามกลางทุ่งดอกไม้ของ CHANEL ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศฝรั่งเศสซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ แอลลี่ ร่วมทริปต่างประเทศกับทางแบรนด์ CHANEL จะสวยเลิศสดใสแค่ไหนต้องติดตาม ส่องแอร์พอร์ตลุคของแอลลี่-อชิรญา นิติพนในโททัลลุคด้วยแฟชั่นแบรนด์ CHANEL เตรียมพร้อมออกเดินทางสู่เมือง GRASSE ประเทศฝรั่งเศส เพื่อร่วมทริปเอ็กซ์คลูซีฟท่ามกลางทุ่งดอกไม้ของ CHANEL ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศฝรั่งเศส ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ แอลลี่ ร่วมทริปต่างประเทศกับทางแบรนด์ CHANEL จะสวยเลิศสดใสแค่ไหนต้องติดตาม ส่องแอร์พอร์ตลุคของแอลลี่-อชิรญา นิติพนในโททัลลุคด้วยแฟชั่นแบรนด์ CHANEL เตรียมพร้อมออกเดินทางสู่เมือง GRASSE ประเทศฝรั่งเศส เพื่อร่วมทริปเอ็กซ์คลูซีฟท่ามกลางทุ่งดอกไม้ของ CHANEL ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศฝรั่งเศส ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ แอลลี่ ร่วมทริปต่างประเทศกับทางแบรนด์ CHANEL จะสวยเลิศสดใสแค่ไหนต้องติดตาม